สารานุกรม yokai กับ Pเดี๋ยวรู้เลย คลิปนี้ขอเสนอ jami จริงๆแล้ว jami เป็นคำเรียกทั่วๆไปของวิญญาณที่ชั่วร้าย ที่เป็นหนึ่งในบรรดาจิตวิญญาณแห่งขุนเขาหรือผืนป่า ที่มักจะมีชื่อเสียงในด้านแย่ๆกับมนุษย์ มันมักจะมาพร้อมกับความเจ็บป่วย และมันสามารถสิงร่างกายมนุษย์ได้ นักเดินทางที่เดินทางเข้าป่าเป็นเวลานานๆแล้วเกิดอาการป่วย ก็มักจะคิดว่าคงเป็นฝีมือของเจ้า jami เป็นแน่ ตามประวัติศาสตร์โบราณจีน มีการอธิบายไว้ว่า เจ้า jami เกิดจากวิญญาณแห่งธรรมชาติที่เร่ร่อน และในตำราโบราณของจีนเล่มหนึ่งที่ถูกเขียนโดยนักปราชญ์ผู้ชาญฉลาดมีนามว่าโอโย เคยบันทึกว่าสามารถรักษาคนป่วยด้วยการวาดภาพคุกบนพื้นดิน จากนั้นจึงเรียกวิญญาณร้ายออกจากร่างผู้ป่วย แล้วก็จองจำมันในคุกภาพวาด จากนั้นผู้ป่วยก็หายจากโรคประหลาดทันที ว่ากันว่าวิญญาณร้ายที่ติดในคุกภาพวาดนั้นก็คือ jami นั่นเอง